สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับองอาจอยากแบ่งปันนะครับวันนี้อยู่กับน้องควายนะน้องควายกำลังกินหญ้าเลยนะครับมื้อเช้าของเขานะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับวันแห่งความรักความรักคืออะไรความรักคือความเมตตาความกรุณาความ เห็นอกเห็นใจและความปรารถนาดีซึ่งกันและกันนี่คือความรักในความหมายของผมเนาะแล้วก็ต่อมาคือความรักมีกี่ประเภทความรักนะครับเริ่มจากรักตัวเองให้ได้ก่อนมีความปรารถนาดีกับตัวเองให้ได้ก่อน มีความเมตตากับตัวเองให้ได้ก่อนและที่สำคัญคือมีความต้องให้อภัยตัวเองให้ได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเราไม่สามารถรักตัวเองได้ก็รักคนอื่นไม่ได้เนาะนะครับต่อมาคือรักคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะครับต้องมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันมีความเมตตาซึ่งกันและกันนะครับรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันต่อมาคือรักในครอบครัวของเราคือสามีภรรยาแฟนนะครับต่อมาก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมาคือรักในเพื่อนนะครับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมเรียนนะครับเพื่อนที่เรารู้จักซึ่งกันและกันนะครับต่อมาคือรักในชุมชน ปรารถนาดีให้ชุมชนของเรามีความเจริญก้าวหน้าดีดีดีขึ้นไปดีขึ้นไปดีขึ้นไปต่อมาคือรักประเทศชาตินะครับเพราะว่าเราเองนะครับก็อยู่ในเป็นสัตว์สังคมเนาะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็มีความสามัคคีกันมีความรักซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าเราอาจจะมอง ความเห็นที่แตกต่างกันในปัญหาเดียวกัน เรามีหน้าที่เล่าในสิ่งที่เราเห็นในด้านนี้เนาะอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องปล่อยให้เขาเล่าในมุมมองของเขาเพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าวันนี้ที่คุยกันไม่สามารถที่จะตกผลึกหา แนวทางสุดท้ายได้เพราะว่าอาจจะมีมุมมองหรือความเห็นที่ต่างกันได้แต่ว่าเราจะมีจุดร่วมจุดหนึ่งที่เราสามารถเดินไปด้วยกันได้ ความขัดแย้งไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ การเมืองการปกครองที่มันขัดแย้งกันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆคือต้องร่วมด้วยช่วยกันมีความปรารถนาดีให้กับประเทศชาติมีความปรารถนาดีให้กับชุมชนมีความปรารถนาดีให้กับเพื่อนแล้วเราจะสามารถก้าวข้ามความขัดแย้งหรืออุปสรรคต่างๆได้แน่นอน ความเห็นต่างกันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้นะครับการเลือกสุดท้ายแล้วเลือกต่างกันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นศัตรูกันไม่ใช่ครับเลือกต่างกันก็เป็นเพื่อนกันได้นี่คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนคิดและพิจารณาในข้อนี้ด้วยนะครับอยากให้เราเป็นเพื่อนร่วมโลกเป็นเพื่อนร่วมประเทศเป็นเพื่อนร่วมชุมชนที่ดีต่อกันมีความหวังดีซึ่งกันและกันมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องการให้ประเทศนี้ชุมชนนี้ครอบครัวนี้เติบโตและเจริญก้าวหน้าต่อไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะโอเคครับวันนี้คงมีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย